สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามบ่าวแท็กนำด้วยครับผม ผีมองเห็นสัญญาณดีฮอยลุนโอเคสัญญาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงสัญญาส่วนตัวกับราสมุนฮอยลุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กได้แล้วแต่ประเด็นหลักยังอยู่ที่การตกลงค่าตัวกับอตาลันตาฟุตบอลทรานสเฟอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ่มีปัญหาเรื่องข้อตกลงส่วนตัวกับฮอยลุนจึงเหลืออุปสรรคสำคัญเพียงการตกลงค่าตัวกับอตาลันตาที่ตั้งราคาเอาไว้สูงถึงหกสิบล้านปอนด์อย่างไรก็ตามมีการมองเห็นสัญญาณที่ดีว่าการบรรลุข้อตกลงย้ายทีมน่าจะเกิดขึ้นในบ่ช้าหากการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอตาลันตายังคงยืดเยื้อและล่าช้าออกไปคาดว่าฮอยลุนจะยื่นเรื่องกับต้นสังกัดเพื่อขอขึ้นบัญชีย้ายขณะเดียวกันศูนย์หน้าวัยยี่สิบปีเพิ่งเข้ามาอยู่ในความดูแลของ เอส อี จี บริษัทเอเจนซี่ที่มีอีริค เทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์เป็นลูกค้าอยู่เช่นกันในอดีตเคยผลักดันในการย้ายทีมของเมมฟิสเดปายจาก พี เอส วี ไอโอเฟน ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า และตอนนี้กำลังจะทำแบบเดียวกันกับศูนย์หน้าเดนมาร์กทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังทำงานหนักในการคว้าโตอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนมาจากอินเตอร์มิลานให้ได้ในเร็วๆนี้หลังจากนั้นก็จะพุ่งเป้าไปที่ฮอยลุนหมายมั่นให้เป็นการเสริมทัพรายที่สามในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้สำหรับฮอยลุนวัยยี่สิบปีเพิ่งย้ายมาร่วมทีมอตาลันตาเมื่อปีที่แล้วเฮ็ดผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งไปสิบประตูจากสามสิบสี่เกมรวมทุกรายการและยังมีสัญญาอยู่กับสโมสรถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับผมนะข่าวนี้ก็เริ่มขยับเข้าใกล้ความเป็นจริงแล้วครับเนาะก็เอาไปตามที่สเต็ปครับเส้นผู้รักษาประตูก่อนนะครับเนาะโอนาน่าแล้วก็รายที่สามก็ต้องเป็นฮอยลุนละครับผม ผีนับถอยหลังคอนเฟิร์มโอนาน่าภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังนับถอยหลังการย้ายมาร่วมทีมของอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงข้างหน้านี้กาเซตตาเดลโลสปอร์ตรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในหลักการกับอินเตอร์มิลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่าตัวของโอนาน่าการันตีที่ห้าสิบล้านยูโรพร้อมด้วยส่วนเสริมอีกจำนวนหนึ่ง รายงานข่าวยังระบุอีกว่า แม้ทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงในหลักการกันได้แล้ว แต่ยังคงต้องเจรจากันต่อเพื่อสรุปรายละเอียดต่างๆ ของข้อตกลงที่เชื่อว่าน่าจะกินเวลาจนถึงวันอังคารหรือวันพุธกว่าจะยืนยันการย้ายทีมได้ นั่นทำให้โอนาน่าเตรียมตัวกลายร่างเป็นผีแดงภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงข้างหน้านี้ อินเตอร์มิลานต้องการขายโอนาน่าให้เร็วที่สุดเช่นกัน ถึงยอมลดค่าตัวจากที่ตั้งเอาไว้ถึง หกสิบ ล้านยูโรลงเล็กน้อย เพราะที่จะได้เคลียร์เรื่องการเซ็นสัญญาถาวรของโรเมลู ลูกากูจากเชลซี รวมถึงการคว้าผู้รักษาประตูหน้าใหม่ทั้งย่านซอมเมอร์ของบาเยิร์นมิวนิกและอนาโตลีชูบินของชัคตาโดเนตหากการย้ายทีมของโอนาน่าเสร็จสิ้นเรียบร้อย อินเตอร์จะสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาล หลังจากเซ็นสัญญาแบบบ่มีค่าโตเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ตอนที่ผู้รักษาประตูหมดสัญญากับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับผม นับถอยหลังครับพี่น้อง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โอนาน่ามาอยู่กับทีมเฮาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ผีซอเมินหนีบดินทั่วสหรัฐโหมใหญ่ทีม The Mirror สื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะบ่ดึงดีน เฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูร่วมทีมไปทัวร์ปีซีซั่นที่สหรัฐเพื่อปล่อยโตออกจากทีม มือกาวทีมชาติอังกฤษถูกปล่อยให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมโตใส่งานตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ว่าจะได้ลงเล่นแค่ ยี่สิบ เกม หลังถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานและเสียตำแหน่งในทีม เฮนเดอร์สันกลับมาศูนย์ฝึกแคริงตันของปีศาจแดงเพื่อพักฟื้นอาการบาดเจ็บ และจะบ่พร้อมสำหรับเกมอุ่นเครื่องที่ทีมจะพบกับลีดยูไนเต็ดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ตามด้วยเกมกับลียงในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม จากนั้นทีมจะมุ่งหน้าสู่สหรัฐลงอุ่นเครื่องกับอาร์เซนอล เร็กแฮม เรอัลมาดริด และดอร์ทมุนด์ และจะกลับมาอังกฤษพบล่อง ปิดท้ายด้วยการดวลกับแอตเลติกบิลเบาที่ดับลิน ตามรายงานของสื่อแดนผู้ดีเผยว่าเอนเดอร์สันอาจจะบ่ได้เดินทางร่วมทีมทั่วไปกับทีมด้วย นอกจากปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ และยังรวมถึงเรื่องที่จะโดนปล่อยโตออกจากทีมด้วย นอกจากนี้ยังระบุว่าสตีฟ คูเปอร์ที่พาเจ้าป่ารอดตกชั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วพร้อมซื้อขาดเอนเดอร์สันร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย เอนเดอร์สันนะครับผมอาจจะบ่ได้ไปต่อกับทีมเฮานะครับผม บรูโน่จอกัปตันเต็มโตแทนที่แม็กไกวเออร์บรูโน่เฟอร์นันด์เตรียมรับหน้าที่กัปตันทีมแทนแฮร์รี่แม็กไกวเออร์แบบเต็มโตตามรายงานจากสื่ออังกฤษฤดูกาลที่ผ่านมาอิลิกเทนฮากยืนยันก่อนภาพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอุ่นเครื่องดวลลิเวอร์พูลที่ประเทศไทยว่ามอบความไว้วางใจให้แม็กไกวร์รั้งตำแหน่งกัปตันทีมตามเดิมแต่ในช่วงฤดูกาล สอง พันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เป็นทางเฟอร์นันที่ทำหน้าที่ต่อเนื่องย่ำกองหลังวัย สามสิบ ปีบ่ได้ลงสนาม ล่าสุด The Sun ระบุว่า อี ที เอช เตรียมประกาศเรื่องเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกัปตันทีมรายใหม่ โดยจะมอบหน้าที่ให้กับกองกลางทีมชาติโปรตุเกสอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์หน้า สถานการณ์ของแม็กไกวเออร์ยังคงอยู่บนความบ่แน่นอน โดยมีรายงานออกมาต่อเนื่องว่าปีศาจแดงพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทีมที่สนใจในตลาดซื้อขายรอบนี้ บวกกับซีซั่นล่าสุด แม็กไกวเออร์กลายเป็นตัวสำรองให้กับราฟาเอลวาลานและลิซันโดมาติเนส นอกจากนั้นเทนฮากยังเลือกใส่งานวิกตอร์ลินเดเลิฟกับลูคชอในตอนที่สองรายแรกพลาดลงสนามนะครับผม อตาลันตาขออามัดในดิวฮอยลุนอตาลันตาส่งเงื่อนไขขออามัดดิยาโลหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวราสมุทฮอยลุนร่วมทีมก่อนหน้านี้เดลิเมลระบุว่าปีศาจแดงมีแผนส่งเมสันกรีนวูดแนบเข้าไปในการเจรจาคว้าหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตาหลังข้อเสนอที่ผ่านมายังบ่เป็นที่ถูกใจทีมดังแบกาโมกันนั่นจูโจอตาลันตาสื่อท้องถิ่นอิตาลีเผยว่าอตาลันตาต้องการอามัดดิยาโลมากกว่าโดยกรณีดังกล่าวมีแนวโน้มทำให้การเจรจาง่ายขึ้นกว่าเดิมอนาคตของอามัดในทีมผีแดงยุคอีริกเทนฮากยังคงบ่มีความแน่นอนโดยซีซั่นที่ผ่านมาถูกปล่อยตัวไปให้ซันเดอร์แลนด์ยืมใส่งานและสร้างฟอร์มการเล่นได้ดีอย่างมากตอนนี้แนวรุกวัย ยี่สิบ ปีเพิ่งกลับไปรายงานโตลงซ้อมก่อนซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ แต่สื่ออังกฤษเชื่อว่านักเตะเตรียมหารือกับเทนฮากเกี่ยวกับอนาคตในเร็วๆนี้สัญญาของอามัดมีไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า โดยนักเตะย้ายจากอตาลันตาไปเล่นให้ผีแดงเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจนถึงปัจจุบันยังบ่มีโอกาสในทีมชุดใหญ่แบบเต็มโตเลยนะครับผมนะข่าวก็สวิ่งไปสวิ่งมาเนาะพี่น้องเนาะบัตรสองมือก่อนก็บอกว่าเป็นเมสันกรีนวูดบัตรมามื้อนี้ก็เป็นดิยาโลอ่ะจังไดก็ต้องติดตามฟังข่าวต่อไปเนาะครับเนาะพี่น้องคิดเห็นจังไดคอมเมนต์มาคุยกันนะครับผมข่าวก็มีประมาณนี้เนาะครับเนาะบ่าวแท็กสรุปมาให้ฟังก็คือเก่าครับผมบ่าวแท็กสิเว้าซุมื้อเนาะไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กรบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวแท็กไปละครับสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก